สำบายดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นี่ขี่รถขึ้นมาเบิ่งผักหวานน้องนุ่งปลูกไว้ แต่ปีไก่นี่ เออ อันนี้หน้าพี่หน้าน้องหน้าแม่ ที่สองหน้าแม่เพี้ยนอันนี้น้องไผ่ เราปลูกผักหวาน กำลังท่วมหัวปีไก่เดี๋ยวผมมาเจอหนึ่งมันเพียง ขาเข้าปีนี้ท่วมหัวแล้ว เออผักหวานผักหวานป่า บนผักหวานบ้าน ผักหวานป่าไม่ใช่ผักหวาน ผักหวานนี่แกงแซ่บๆจังน้อยก็พงยอด เออ ซุ่มอื่นปลูกบ่เป็นผมปลูกก็บ่เป็นได้เสีย ขนาดเขาเจ้าให้ฟรียังบ่เป็นก็หมาก ผลหมากรากไม้ทุกชนิดล่ะน้ำยาเพี้ยนยาเพี้ยนน่ะแล้วมาห่อนใจสนะน้ำมาเบิ่งบ่เห็น เห็นแต่ยางไก่ทางมาทางนี้ล่ะ ผมก็เลยนำเบิ่งด้านเราเป็นอัลไซเมอร์หลงหลงลืมผู้เฒ่าเนาะแปดสิบที่แปดสิบห้าปี <laughs> นั่งนั่งกินข้าวอยู่หน้าพอซื้อกันเลยห้วย เราไปอย่างน้อยมาสนุกเราก็บอกจักว่าลูกเต้านั่งอยู่หันกินข้าวอยู่หัน ว่ามันเรามาเหรียญทงเออโอ้อย่างหน้าโอถงดี แต่ว่าเราเวียใส่ละบัดนี่ เฮ้อ เออบรรยากาศทางโซนผู้เมียง เอออันนี้หน้าหญ้าเพียน แมนเบิดอะผักหวานเบิดละน้ำขั้นหน้านั่นพี่น้อง เออน้องไผ่ดูมันปลูกไว้เพื่อเจ้าบ้านได้เนี่ย เออ เราก็รวมหัวงัวควายกับเขาว่าได้ เออมีแต่แนวกินได้ผมเป็นสิย่างอ้อมสาบางนี่ล่ะ เออ เออเพิ่นก็ที่กัวสร้างนั่นนี่อยู่เอาบอกมาไว้แล้ว มีครัวมีห้องน้ำต่อไป เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีกมอง อืมมื้อนี้ยายน้องไผ่ขึ้นไปตัดอ้อยปะ ตัดอ้อยอยู่รอข้างบ้านสวนมาตะละพ้นนั่นล่ะ พวกละผักหวานพี่น้องเอ้ยน้ำส้มปลูกไม้ก็มี ทุ่งไม้ก็มีท่านนี่ นี่ปลูกไม้แต่ว่ามีแต่ป่าผักหวาน ท่วมหัวผมแล้วนี่พี่น้อง เออแล้วก็มาโหดผักหวานแล้วก็สานี่หด มาน้ำสานี่ละ เออต้นตากบต้นไม้พี่เลี้ยงต้นนี้ ต้นตากก ต้นนี้มีแต่ผักหวานบ่ได้พี่น้องอ้อมอยู่นี่ เออเบ้า รู้มันเถอะ <laughs> เออเป็นหลุมไว้ว่าท่านปลูกก็มี อันนี้ปลูกไม้เราต้องมาโหดมาหยอดน้ำขันติดแล้วก็สำบาย เนี่ยผักหวานทั้งนั้นเด้พี่น้องน้ำหัว ผักหวานกำลังงามเพียงขตุยแล้วเพียงเดียวก็มี เออโหท่า เบิดละต้นผักหวาน แม่นเบิด มันก็สิย่างออกอ้อมสาไปนี่ล่ะ มันจะเดี๋ยวเข้ามาบ่เบิ่งเที่ยแม่นเบิดนี่พี่น้องผักหวาน บ่ธรรมดานี่งาม ขนาดแห้งโคโลเด้แล้ว มันเป็นไม้ที่บ่ใครตายเป็นดอก พี่น้องผักหวานผักหวาน ทั้งนั้นเลยล่ะเออ พงโป้ยทางน้ำโซนทั้งนั้นเป็นผักหวานบ่เนี่ยต้นไม้ ที่มีต้นตะกบต้นแช่เป็นต้นไม้พี่เลี้ยงแล้วปลูกมันแท้มันเถอะ เปอยู่ได้กินแม่นเบิดพี่น้องหน้ากว้างๆแต่ว่าคันหน้านี่ คันผมมันปลูกมะพร้าวพุ่นละบักฮู้มาย่อยยำยังพุ่น <laughs> เออ นำหา แม่ที่สองมาทางนี้บ่เห็นนี่ ว่ายว่าซะ บ้านนี้อยู่แห่งเสีย เรื่อยเห็นแต่โครงกระดูกเรื่อย สมัยปีหลายปีผ่านมา <laughs> คุณแม่ป้า ฮ่าตัวใช่ เอ้าว่าซั่นเนาะ มันก็เป็นห้างเดียวกันนั่นน่ะ อืมมันก็ติดอยู่กับโคกผีป่าช้าบ้านนี้อยู่ห้องนี่นะหน้าเราก็ได้ นี่โคกผีป่าช้าดิ เมื่อจะเคยอยู่นี่ <laughs> ผมก็จำได้อยู่เคยมา ก็พอ <laughs> สมัยโบราณ มาตีเขานวดเขาพี่แล้วหน้าถุงพี่อะไรที่ก็ได้ เมาดอกทั่วแอนอยู่แถวนี้นะ ผมยังรอเบิ่งผักหวาน บริวารกับมาน้ำ น้ำหาแม่ยายเพี้ยนนั่นแหละนะบ่เห็นเราจักเราไปใส่เงินแวหลานทั้งหมดบอกว่าถือ ว้ายว่าซะ <laughs> ผู้เฒ่าเสีย เมื่อเรายางเตลิดไปทางไหนไปทางนี้ เราหลงเสียงหน้าหลงหน้ายางขึ้นผู้โต๊ะไก่ เออเบิ่งผักหวานงามพี่น้องผักหวานเพื่อ น้องไผ่ปลูกไว้ หลายหม่องเด้หลายสามหม่องสามสวนพุ่นดิผักหวานแล้ว มันธรรมดาอนาคตสดใสอยู่ เออกิโลละสองร้อยพุ่นพี่น้อง ผักหวานเนี่ยจะน้อย เราก็ได้เก็บโคกเก็บผู้คือเขา เก็บอยู่นี่แหละอยู่ผู้สาวนี่แม่นเบิดเราจะเอาผักปอด เออน้องชายสุรพลเทพรังสีแล้วก็มาจากโคกเตยก็มา โกนผักปอดกันใช้เงา แม่บ้านเราก็ขยันเฮ้ดูสิล่ะว่าล่ะห้ามอยู่บนพวกปีกายผมมาเจ้าเข้านี่พี่น้อง เออห้าศอก เออเดือนผมมาเดือนพฤษภาคม เออ ปีกาย แต่ปีนี้ช่วงพวงหัวไอ้เพียงพอน่ะ อืมงามอยู่ต้นไม้พี่นั่นคือต้นตะกบ ต้นบักตากบ ภาษานั้นเขาเอิ้นตะกบงาม เป็นผักหวานต้นผักหวานไง เออมันถนัดคนละแบบผมผมก็ถนัดบักพร้าว ผมก็ถนัดบักพร้าว <laughs> เออผมตั้งยางรอผมก็ใส่ผมบ่มีแต่แต่ มากับมา จับไว้คือ ผู้หนึ่งปลูกหนึ่งผู้หนึ่งปลูกหนึ่งไปปลูกน้ำกัน อืมอ้าวเป็นไงมาอยู่หน้าเนี่ยพอเห็นแล้ว เราแวะเสียน้อยเนาะ <laughs> มันพระท่านกลับนะ <laughs> มันจะสิไปเนี่ยผู้น้อยเนาะไปหลบอยู่หลืบได้ปะ ไปดูกระท่อมก็มีแพ้มัน ผมถือโอกาสท้ายทำ ผักหวาน เออเอา สนใจผักหวานกันติดต่อได้อย่างน้องนุ่งผมมันอยู่เนี่ยน้องไผ่ ต่อไปอีกเดือนหน้าเนี่ยเบ้าหลายเป็นจะได้เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามที่เพื่อนๆสำบายดีช่วงบ๊ายบายครับผม